บ้างตอนนั้นที่เราเข้ามาดู
โอ้มันก็ที่เห็นเห็นเป็นหลักๆก็คือใบสนิมอะ
ใบสนิมนี่หลักเลย
ใช่แล้วก็ก้านธูปอะ
ก้านธูป
ที่เห็นยังชัดค่ะ
ก้านธูปนี่เกี่ยวกับใบเลยนะ
ใช่
ส่วนลำต้นล่ะครับมันมีอะไรบ้าง
ลำต้นก่อนเน่า
เน่า
ค่ะ
เสียหาย
ใช่ค่ะ
เอาละครับใบสนิมแก้ไขได้
ใช่ค่ะ
หลังจากเดือนพฤศจิกาเห็นแล้วว่าใบสนิมหายไปก้านธูปหายไปในเดือนพฤศจิกาหลังจากใช้มาสี่ห้าเดือน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และพวกท็อปอะไรต่างๆที่เปลือกที่มันเสียหายแล้วครับ
ท็อปคือท็อปที่ลูกหรือที่ต้น
ที่ต้นนะ
ที่ต้นก็มันมันก็หายนะคะเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นนะอย่างนั้นนะคะ
เนี่ยค่ะ แห้งหาย
เออเนี่ยมันแห้ง
อ๋อ ก็หาย
หายค่ะ
เห็นชัดขึ้น
ใช่ไม่ต้องทายาเลย
เอาแล้ว
ขูดต้นขูดต้นหน่อยก็พ่น
พ่นจีเลย
พ่นจี้เลยอันนี้อย่างเงี้ยพ่นสามครั้ง
พ่นสามครั้ง
ใช่สามสามครั้งเลยเนี่ยใช่
จี้สามครั้งครั้งละเท่าไหร่ฮะครั้งละกี่
ก็เวลาเราพ่นลูกอ่ะพ่นลูกเราก็พ่นลงไปด้วยใช่ค่ะ
ลวดจี้ไปด้วยเลย อ๋อ
เพราะว่าเราพ่นลูกก็ใส่ลงไปไงใส่หมด
ตอนนี้ลูกเราก็พ่นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
คือผลพลอยได้อะค่ะ จากรักษาต้นรักษากิ่งแล้วก็ใช้สูตรเดียวก็เปิดตาดอกเพราะบอกว่าเจ๊แหม่มใบมาแล้วลองเปิดตาดอกสิเดี๋ยวเผื่อได้ลูก
ครับ
เขาก็ลองพ่นนะคะก็ ถือว่าได้ผลค่ะ
โอ
ใช่ดอก้ คือมันออกก็เยอะกว่าปีก่อนนู้น
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วแล้วเป็นใบอ่อนก็ไม่ร่วงปีนี้ไม่ต้องซื้อยาใบอ่อนพ่นเลย
อ้าว
ใช่ปกติจะต้องซื้อยาใบอ่อนพ่นคือใบอ่อนอ่อนอ่อนก็ไม่ร่วงเออก็ดี
เหมือนว่า เหมือนว่าใช้มาต่อเนื่องอะค่ะ ตั้งแต่สะสมอาหารฟื้นฟูต้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าลูกค้าที่ใช้ประจำอย่างเงี้ยค่ะ รัดใบอ่อนก็จะไม่ร่วง
โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นความที่เรียกว่ามหัศจรรย์มาตรงนี้หลาย
ใช่ค่ะ
ใช่
เรื่องตรงนี้ถูกไหมครับ
ใช่ไม่งั้นต้องหมดยาใบอ่อนอีก
ครับ
สี่ห้าพันต่อครั้งเวลาพ่น
โอ้โห
ใช่
นี่พี่แหม่มถามจริงๆลูกมาสมบูรณ์ขึ้นต้นมาสมบูรณ์ใบมาสมบูรณ์
ใช่
พี่แหม่มคิดว่าจากแปดตันเนี่ยปีนี้คาดการณ์ว่า
ก็คาดไว้ว่าสักสิบห้าตัน
โอ้โห
ค่ะ
เท่ากับ คูณสองเนาะ
ใช่
สิบห้าตันหลังจากที่เรียกว่าเศร้าสลดใจกับการทำของผู้อื่น พี่แหม่มครับช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรทีเถอะครับว่า หลายท่านน่ะก็มีปัญหาแบบพี่แหม่มนี่แหละที่ว่าต้นมันโทรมต้นมันจะตายพี่แหม่มช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า ยังไงเกี่ยวกับคู่หูมหัศจรรย์ครับเรียนเชิญครับ
ก็คู่นี้นะคะก็จากที่ใช้มาก็ถือว่า ดีมากค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ใช้อย่างอื่นมาคือว่า จากหลุดสัญญาเช่ามาเนี่ย ลองตัวอื่นมาก็คือมันไม่ได้ผลนะคะ แต่ลองคู่หูชุดนี้แล้วแบบคือมันได้ผล มีใบมีลูกให้เห็น ส่วนไหนที่แบบ ที่อยากจะลองเปิดใจใช้ก็ลองดูนะคะ
อืม
เพราะว่าที่นี่ใช้แล้วได้ผลจริงๆค่ะ
ครับโอ้โห